สวัสดีครับนี่อีกรุ่นฮะเป็นกระบอกที่สองที่มานะครับก็จะเป็นรุ่นโหกล่องสวยงามนะฮะจะเป็นอะไรดี เปิดที่เราแนะนำไปก่อนหน้าแล้วก็โอ้โหจะกล่องอย่างดีนะฮะ เอ เค เจ็ด สี่ เอ็ม เอ็น นะฮะนี่คู่มือให้มาอย่างอย่างดีนะฮะ นี่จะเป็นรุ่นท็อปเลยนะฮะรุ่นอย่างดีฮะโอเคนะครับนี่ก็จะมี magazine มีอะไรที่ออกมาเนาะนี่เราประกอบเรียบร้อยนะฮะเมื่อวานไม่ได้ประกอบก็จะมีแบตเตอรี่ให้สามเซลล์เลยครับรุ่นนี้นะฮะจะเหมือนรุ่นที่เราขายไปเนาะ ผมเราความแรงเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะฮะเดี๋ยวผมเอา magazine ออกมาก่อน โอ้สุดยอดสุดความสวยงาม โอเคไม่ว่ากัน มันเป็นกำมะหยี่ด้วยนะฮะทำมาอย่างดีเลยโอเคนะฮะมี magazine ประมาณนี้เนาะ โอเคไม่มีอะไรละ จะทำการทดสอบยิงความแรงด้วยอยากรู้เหมือนกันว่าจะแรงมากไหม นะฮะอยากเห็นเหมือนกันฮะโอเคนะครับ ก็โปรโมชั่นก็ไปตามนะฮะสามโปรนะครับรับโปรแรกอ่าลุ้นรางวัลสิ้นปีนี้นะครับก็ไม่กี่วันจะถึงนะฮะก็ให้ลูกค้าไปหนึ่งใบนะก็ เอาใส่นี่หนึ่งใบโอเคนะครับโปรสองก็ <laughs> พันบาทลดไปสิบบาทนะฮะก็ซื้ออยู่ที่ราคาเนาะแล้วก็ พันบาทได้หนึ่งแต้มสะสมสิบแต้มก็รับของฟรีรางวัลแรกไปเลยฮะโอเคนะครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงรุ่นนี้เดี๋ยวผมวัดความแรงให้นี่แบตเตอรี่จะเป็นสามเซลล์นะฮะ เออกระสุนเจลอยู่ข้างข้างในผมลืมไป อยู่ข้างในเนาะผมก็ลืม เดี๋ยวดูก่อน อ่ะให้ดู ให้เห็นก่อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวก็ว่าไม่ครบอีก <laughs> นี่กล่องของแบตเตอรี่ มีแว่นตาให้โอ้โหต้องป้องกันฮะ กระสุนเจลนะฮะอ่าหนึ่งถุงนี่ก็เป็นประแจโอเคครับประมาณนี้ ไม่มีอะไรนะครับเนี่ยนี่ก็ใส่ตรงนี้นะครับผมนี่มันจะเป็นรุ่นพิเศษ นะครับนี่ออกมาได้ ปึ้ง ถอดก่อนอยู่ตรงนี้ถอดได้ปะ ตึ๊ดตึ๊ดนี่เดิน คือเป็นอ่าถอดออกมานี่นี่แล้วก็ใส่แบตไป ทำการใส่แบตเล็กๆครับเป็นแบตสามเซลล์ก้อนเล็กมันจะใส่ง่าย ก็ต้องสี่เหลี่ยมกับกลมๆเนาะ นี่ครับ เก็บสายให้ดีนะเดี๋ยว อันนี้มัน ก่อนนะอยู่ตรงไหนเองเออ อยู่ตรงนี้เลยแล้วกดใส่ในร่องโอเคนะครับอ่าคู่มือก็บอกไว้นะครับไงก็ดูตามคู่มือได้เนาะทุกอย่างนะฮะอ่าเขาจะนั่นไปประกอบอีกทีได้ต้องดึงออกมานะครับมันเป็นรุ่นพิเศษเนี่ยต้องดึงออกมา <laughs> งั้นใส่ไม่ได้ผมก็ว่าโอ้โหมันสุดยอดทำได้ดีมากโอเคนะครับแล้วก็กรอกเข้าไปเป็นปกติเนี่ย ครับใส่ได้เยอะนะครับเป็น เอ เค ครับประมาณนี้อ่า โอ้ยเดี๋ยวมัน ลูกมันแมนออกมา แล้วก็ดึงออกมาครับล็อกแหนะโอ้พิเศษจริง ทำได้ดีมากครับ อ่าเดี๋ยวใส่ก็ทางนี้เนาะโอ้โหนี่ตัวสูบใหญ่มาก ถึงมากเลยครับโอเคนะฮะรุ่นนี้จะพิเศษนะครับแหมลองฟังเสียงก่อนนะฮะนี่ แหมเห็นไหมมันเป็นโลหะนะครับเนี่ย โลหะนะครับนี่โลหะ โลหะทั้งนั้นเลยครับเป็นงานดีนะฮะ สุดยอดนะครับผมนะฮะ ครับ โอ้โหแรงมาก โคตรแรงมาเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้ตอนนี้ไม่ไม่หล่นฮะไม่ว่ากัน ผมยิงความแรงนะครับ โอเคนะฮะ เอความแรง คงแรงกว่าเมื่อกี้แน่นอน เมื่ <laughs> อกี้นั้นไม่ตานะฮะ ก่อนเอา อ้าวขยับหน่อยแดดมาละ โอ้โหร้อยห้าสิบหก สองสองเจ็ดจุดหกเนี่ยเป็นสองกว่าครับผมร้อยหกสิบหก ร้อยเก้าสิบสาม สองร้อยสิบ ร้อยเก้าสิบแปด ร้อยแปดสิบเก้า สองหนึ่งสาม สองหนึ่งศูนย์อ่าสองร้อยกว่านะครับโอเคนะฮะ ถือว่าแรงกันอ่า เราทำการยิงเลยนะครับผม ก็เป็นแบบนี้นะมี Blow back นะครับ blowback เห็นนะฮะ ครับ blowback เนาะยิงได้ดีครับ นี่ครับยิงแม่นด้วยโอ้โห ตรงเลยครับ แม่นแม่นใช้ได้เลย โอเคครับ auto นะฮะครับปรับไปเลยนะฮะ นี่ครับโอ้โหสั่นสะเทือนมากเป็นแบบสามเสียวโอ้โห ดูกันดูการแข้งนะครับ โอ้โอ้โอ้โหมันมันอย่างนี้แหละครับสุดยอด เอ เค รุ่นเจ็ดสี่นี่แหละสุดยอดนะฮะแต่ละรุ่นนี่พอๆกันเลยฮะผมว่าสนใจทักมาที่ร้านบีกันพะเยาแล้วฮะเดี๋ยวเราก็พบคลิปใหม่ๆนะครับผมก็สอบถามและสั่งซื้อจับจองไวๆ <laughs> ช้าอันหมดนะครับโอเคนะครับพบกับคลิปใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ